สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้พลังงาน เจ็ด ถ้วย เขาได้ The World นะคะ ขึ้นมากลับหัวนะคะ ก็ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะ อาจจะมีเรื่องของความสับสนกันไม่แน่ใจหรือว่าตัวเลือกเข้ามานะคะ ในฝั่งของคุณนี่มี เจ็ด ถ้วย ถ้าคุณมี commitment กันแล้ว ตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวเลือกที่เป็นตัวบุคคล แต่อาจจะหมายถึงคุณมีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะในช่วงนี้การให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์หรือว่าแฟนเนี่ยก็เลยทำได้ลำบากนะคะ เขาก็อาจจะน้อยใจ แต่อย่างไรก็ตามต่อให้มีปัญหากันถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ยังไม่จบลงนะ ในในส่วนของเขาแล้วเนี่ยเขายิ่งไม่อยากจะจบแล้วก็ไม่ยอมจบนะคะ ก็ The World ยังกลับหัวอยู่แปลว่าความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะ มีพลังงาน forgiveness ด้วยนะคะ ก็แปลว่าการให้อภัยนะคะ การปรับความเข้าใจมันจะเกิดขึ้นได้ attraction คุณสองคนยังรักกันอยู่เหมือนเดิมนะคะ สบายใจได้นะ